สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมเกี่ยวกับการเจาะบาดาลนะครับผมหรือว่าการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ วันนี้ก็วันที่ 28 กันยายน 2564 นะครับผมวันนี้มีโอกาสเดินทางมาเจาะน้ำบาดาลนะครับผม ที่บ้านห้วยชันโต๊ะนะครับผม ตำบลเขายาวอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับผมตอนนี้ก็เจาะเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับบ่อนี้ก็เป็น บ่อที่2ของทางลูกค้านะครับผม ลูกค้าเจาะไปแล้ว1บ่อกับผมนะครับผมมีโครงการจะเจาะทั้งหมดด้วยกัน3บ่อกับผมคนเดียวนะครับผมอันนี้ก็เดินทางเจาะ ที่ห้วยชันโต๊ะเนี่ยครับพื้นที่ตรงนี้น้ำดีนะครับผมพื้นที่ของ อำเภอสวีแต่เป็นพื้นที่ตรงตำบลเขายาวเนี่ยน้ำดีมากนะครับผมเจาะโอกาสได้น้ำสูงนะครับผมแต่ข้ามไปทุ่งระยะเนี่ยยากมากเลยนะครับผม อันนี้เราก็เจาะลงไปอยู่ที่30 เมตรนะครับผมได้น้ำดีด้วยนะครับผมท่อดูดประมาณ3 นิ้วนะครับผมน้ำดีน้ำเยอะน้ำแรง หลังจากที่นะครับผมทำการเจาะบาดาลเนี่ย อกหักมาหลายครั้งหลายคราวกับการเจาะบาดาลนะครับผมเจาะแล้วไม่ได้น้ำมั่งไม่มีน้ำมั่งอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับผมวันนี้ก็ประสบผลสำเร็จแล้วอย่างที่เห็นนะครับผม อันนู้นเป่าน้ำอยู่นะครับผม น้ำดีมากนะครับผมน้ำบ่อนี้ มันก็เป็นความสุขใจของช่างเจาะนะครับผมก็คือเห็นน้ำนะครับผมแล้วก็ดีใจนะครับผมเจ้าผู้ว่าจ้างก็ดีใจนะผม happy ทั้งสองฝ่ายนะผมถ้าเจาะไม่เจอน้ำนะครับผมคนเจาะก็ไม่ happy คนจ้างก็ไม่ happy นะคนเจาะก็หมดทั้งค่าน้ำมันทั้งค่าแรงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเจ้าของงานไม่หมดอะไรนะครับผมถ้าจ้างผมอำนาจโซล่าเซลล์ก็คือไม่หมดตังค์แน่นอนเพราะว่าไม่ได้น้ำผมไม่คิดตังค์ วันนี้สงสัยต้องหาเบียร์ฉลองกันหน่อยแล้วครับผมได้น้ำนะครับผมหลายวันแล้วนะครับผมไม่ได้น้ำเลยเจาะไม่ได้น้ำนะครับผม ขาดทุนหาตังค์เติมน้ำมันไม่มีแล้วนะครับผม อยู่แต่จะขายไร่ขายนามาเติมน้ำมันเพื่อเจาะน้ำบาดาลนะครับผม หมดตูดนะภาษาของเราเรียกหมดตูดนะครับผมวันนี้ก็ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับผมสำหรับ FC คนไหนอยู่ทางแถวๆนี้อยากเจาะนะครับผมโทรหาผมโดยตรงได้นะครับผม 0981297796 นะครับผมสโลแกนผมก็คือ ไม่ได้น้ำผมไม่คิดตังค์นะครับผมการเจาะบาดาลนะครับผมไม่ต้องกลัว4 รู 5 รูก็ไม่คิดตังค์นะครับผมสวัสดีครับผม